โปรดระวังเต็นท์รถมหาภัย หลอกขายรถติดไฟแนนซ์ซื้อรถแล้วไม่ได้เล่มทะเบียนเหยื่อนับร้อยโดนกันทั่วหน้าเกือบยี่สิบล้านสวัสดีครับพบกับนัทสิบเก้าศิปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงคัมภีร์รถมือสองกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะคัมภีร์รถมือสองวันนี้เรามีทั้งสาระความรู้ดีๆรับรองว่าสนุกและได้ความรู้เช่นเคยแน่นอนเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับคัมภีร์รถมือสองในวันนี้นะครับขอขอบคุณรายการโหนกระแสนะครับเพราะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อการขายรถยนต์มือสองกับเรื่องราวของเต็นท์รถมหาภัยหลอกขายรถติดไฟแนนซ์ซื้อรถแล้วไม่ได้เล่มทะเบียนเหยื่อนับร้อยโดนกันไปทั่วหน้ากว่า ยี่สิบ ล้านเรื่องราวโดยย่อในรอบนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีเต็นท์รถแห่งหนึ่งนะก็เขาก็อ้างว่าเป็นเต็นท์รถนะฮะประกาศขายรถยนต์มือสองในราคาถูกจำนวนมากเลยนะฮะโดยก็แจ้งกับลูกค้าว่ารถที่ประกาศขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็อ้างว่าเป็นรถที่มาจากลานประมูลนะทำให้อาจจะได้รับเล่มทะเบียนช้ากว่าปกตินะครับอาจจะต้องใช้เวลาเกินเดือนนะครับในการรอเล่มทะเบียนนะฮะแต่ด้วยความที่รถยนต์ส่วนใหญ่ของเต็นท์ดังกล่าวเนี่ยขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดพอสมควรนะฮะทำให้มีคนหลงเชื่อแล้วก็มีลูกค้าที่ไปซื้อจำนวนมากนะฮะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้ารถมือสองด้วยกันเองด้วยนะฮะแล้วก็บางส่วนก็เป็นลูกค้าจริงๆนะฮะที่ซื้อเงินสดก็ซื้อกันไปหลายคันนะครับจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมานานก็ปรากฏว่าลูกค้าเต็นท์ดังกล่าวก็ไม่มีใครที่ได้รับเล่มทะเบียนเลยนะแม้แต่คนเดียวเนาะจนสุดท้ายก็ปิดเต็นท์หนีไปเชิดเงินลูกค้ากว่าร้อยคนไปร่วมยี่สิบล้านเลยใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูในรายการโหนกระแสย้อนหลังกันได้นะของวันที่หนึ่งกรกฎาคมแต่วันนี้เราจะย่อเนื้อหาโดยสรุปละกันนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับซื้อรถมือสองจากเต็นท์เนี่ยเราจะได้รับเล่มทะเบียนภายในกี่วันนะก่อนอื่นขอแยกเป็นสองกรณีใหญ่ๆก่อนนะครับโดยปกติการซื้อรถกับเต็นท์รถมือสองเนี่ยก็จะมีสองแบบด้วยกันอย่างแรกก็คืออ่าซื้อแบบเงินสดอย่างที่สองก็คือซื้อแบบเงินผ่อนหรือที่เรียกว่าจัดไฟแนนซ์นั่นแหละครับอ่ะเราจะแยกแบบง่ายๆกันก่อนสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าไฟแนนซ์นี่ก็จะเป็นเหมือนด่านแรกนะครับที่คอยคัดกรองคอยสกรีนเรื่องเล่มทะเบียนให้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าไฟแนนซ์ไม่ได้เล่มทะเบียนจากทางผู้ขายหรือทางเต็นท์เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยเงินไปให้กับทางเต็นท์เพราะฉะนั้นอันนี้เราสบายใจได้แล้วสำหรับใครที่ซื้อรถแบบจัดไฟแนนซ์อันนี้เล่มทะเบียนมีแน่นอนเพียงแต่ว่าใครที่จัดไฟแนนซ์ไม่ต้องถามหาเล่มทะเบียนจริงนะครับเพราะว่าเล่มทะเบียนจริงเนี่ยพอเรารับรถเสร็จทางเต็นท์เขาก็จะต้องส่งเล่มทะเบียนเนี่ยไปโอนเข้าเป็นชื่อไฟแนนซ์ไปเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าเงินผ่อนเนี่ยจะได้รับเล่มทะเบียนจริงๆก็ต่อเมื่อเราผ่อนครบตามสัญญานะฮะสี่ปีห้าปีหกปีผ่อนครบปุ๊บเนี่ยเราถึงจะได้รับเล่มทะเบียนสีน้ำเงินตามภาพประกอบแบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็โอเคอันนี้เข้าใจไม่ยากสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็คือไม่ต้องถามหาเล่มทะเบียนเล่มจริงนะแต่ว่าขอดูได้นะครับก่อนออกรถหรือว่าก่อนจะไปจองวางเงินมัดจำอะไรเนี่ยขอทางเต็นท์ดูได้ดูเล่มจริงได้นะแต่ว่าออกรถแล้วกว่าจะได้เล่มทะเบียนต้องรอผ่อนหมดตามสัญญาก่อนนะครับซึ่งเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าสำเนาทะเบียนรถมาแทนนี่ตามภาพประกอบนี้เลยนะฮะซึ่งก็ ถ้าโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทาง Finance ก็จะส่งตามหลังมาให้เราพร้อมกับใบชำระค่างวดก็ดี หรือว่าบัตรสำหรับไว้สแกนจ่ายค่างวดก็ดีนะฮะรวมถึงพวกกรมธงกรมธรรม์ทั้งหลายแหล่นี่ก็จะส่งตามมาทีหลังนะครับนี่เลยก็จะเป็นชื่อของ Finance นี่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะเราผ่อนกับบริษัทอะไร อ่า leasing อะไรก็ว่าไป ส่วนเราชื่อเรานี่จะมาอยู่ด้านล่างนี้นะในฐานะผู้ครอบครอง เพราะว่าเราอยู่ในสถานะลูกหนี้ เพราะฉะนั้นเล่มทะเบียนเล่มจริงเนี่ยก็จะต้องไปอยู่กับเจ้าหนี้นะซึ่งเป็นหลักประกันในการผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นไฟแนนซ์จะส่งตามหลังไปให้ โดยทั่วไปก็จะประมาณ สามสิบ วันหลังจากที่เรารับรถแล้ว หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นก็ไม่เกิน หกสิบ วัน แต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะฮะซึ่งเราจะได้ตัวสำเนาทะเบียนรถเนี่ยเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับทางเต็นท์นี่แหละว่าจะส่งมอบเล่มทะเบียนแล้วก็เอาเล่มทะเบียนเนี่ยโอนเข้าเป็นชื่อไฟแนนซ์เร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับอ่ะสำหรับกรณีแรกไม่ยากจบไปลูกค้าเงินผ่อนอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเรามาดูเคสที่สองกันดีกว่าที่เป็นปัญหาจากในเนื้อหาข่าวตัวนี้นะฮะกรณีซื้อเงินสดนะฮะผมแยกย่อยออกมาเป็นสี่แบบใหญ่ๆที่ส่วนใหญ่มักจะพบเจอกันได้ง่ายๆเลยนะครับเงินสดแบบแรกนั่นก็คือถ้าเราไปซื้อรถเงินสดกับเต็นท์ที่เขาเพิ่งซื้อจากลูกค้ามาแล้วลูกค้าคนนั้นน่ะที่เขามาขายรถให้เต็นท์น่ะเขาไม่ได้ติดไฟแนนซ์อะไรก็คือมีเล่มทะเบียนสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะอันนี้คือเราได้เห็นแน่นอนคือเล่มทะเบียนเนี่ยมีแน่นอนนะครับก่อนจะไปจองก่อนจะไปออกรถอะไรเนี่ยถ้าเขามีขอเขาดูได้คือเขาเพิ่งซื้อมาจากลูกค้าที่ไม่ได้ติดภาระไฟแนนซ์อะไรนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้ามีเล่มอย่างเงี้ยอันนี้ไม่นานนะเพราะว่าหลังจากเราชำระเงินเสร็จรับรถเสร็จเขาก็จะเอาเล่มไปโอนบ้างหรือบางเต็นท์ก็อาจจะให้ตัวเล่มจริงมาให้ลูกค้าไปดำเนินการโอนเองก็ได้นะอันนี้ก็ไม่นานนะครับก็แล้วแต่สาขาว่าเล่มทะเบียนนั้นขึ้นอยู่กับขนส่งสาขาไหนโดยทั่วไปก็มักจะไม่ค่อยเกินเจ็ดวันหรืออาจจะสิบสี่วันเป็นบางสาขาในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ขับรถไปตรวจรถจริงๆนะหรือที่เรียกว่าตรวจนอกก็โดยเฉลี่ยก็มักจะไม่ค่อยเกินสิบสี่วันนะครับอันนี้คือจะเป็นเคสที่ได้เล่มทะเบียนเร็วที่สุดนั่นก็คือรถคันนั้นไม่ได้ติดไฟแนนซ์นะครับอ่ะเงินสดประเภทที่สองนะครับถ้ารถคันนั้นนะที่เราไปซื้อเนี่ยทางเต็นท์อาจจะเพิ่งรับเข้ามาโดยที่รถคันดังกล่าวเนี่ยลูกค้าเดิมก่อนหน้าเราเนี่ยเขาติดไฟแนนซ์นะครับและทางเต็นท์ก็ชำระเงินปิดบัญชีเคลียร์หนี้ให้อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะมีความล่าช้านิดหน่อยนะครับตรงที่เล่มทะเบียนเนี่ยทางเต็นท์เองก็ต้องรอให้ทางไฟแนนซ์เนี่ยโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเจ้าของคนแรกแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาที่เต็นท์ซึ่งก็โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันก็คือ สองถึงสาม สัปดาห์เป็นส่วนใหญ่แต่อาจจะมีบางกรณีที่บางไฟแนนซ์อาจจะทำงานช้าก็อาจจะล่วงเลยไปได้ถึง สามสิบ วันนะครับแล้วก็อาจจะมีบางไฟแนนซ์อีกซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะนะแต่ก่อนมีบางไฟแนนซ์ที่อาจจะเป็นไฟแนนซ์เล็กๆที่เงินทุนไม่ได้มากนะฮะอาจจะใช้เวลาเกิน สามสิบ วันก็มีแต่ไม่เยอะครับเป็นแค่บางไฟแนนซ์ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นนะเร็วขึ้นไม่ได้นานขนาดนั้นแต่โดยเฉลี่ยแล้วถ้าเป็นไฟแนนซ์ระดับมาตรฐานทั่วไปที่เป็นธนาคารหรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์โดยเฉลี่ยจะประมาณ สิบสี่ วันถึง ยี่สิบเอ็ด วันก็คือ รวมๆไม่ค่อยเกินสามสัปดาห์นะครับจะได้เห็นเล่มทะเบียนแน่นอนนะครับซึ่งในการซื้อขายเนี่ยถ้าใครเจอเคสแบบนี้เนี่ยก็สามารถออกรถได้นะฮะออกรถได้เพียงแต่ว่าถ้าท่านไม่สบายใจก็ขอให้ทางเต็นท์เองโทรไปหาไฟแนนซ์ต่อสายให้ท่านคุยกับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็ได้ว่ารถคันดังกล่าวที่ท่านไปจองหรือจะไปออกรถเนี่ยมันปลอดภาระหนี้จริงได้รับการปิดบัญชีเคลียร์หนี้จริงแล้วแล้วเล่มทะเบียนอยู่กระบวนการไหนอยู่ระหว่างรอโอนอยู่ระหว่างจัดส่งอันนี้ท่านขอให้ทางเต็นท์เขาประสานงานให้ท่านได้รับทราบข้อมูลได้นะฮะแบบที่สามครับซื้อเงินสดประเภทที่สามถ้าบังเอิญว่ารถคันนั้นที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันเป็นรถที่ประมูลมาจากลานประมูลจริงอันนี้ก็อาจจะใช้เวลานานเช่นกันซึ่งก็จะนานกว่าแบบที่เพิ่งปิดบัญชีไฟแนนซ์มานิดหน่อยนะฮะเวลาเฉลี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะครับแต่โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกินหนึ่งเดือนสำหรับลานประมูลทั่วไปส่วนส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอก็เป็นบริษัทรถเช่านะอาจจะล่าช้าได้ถึง สามถึงสี่ เดือนเลยนะแต่พบเจอได้น้อยและส่วนใหญ่ลานประมูลแต่ละลานจะหมายเหตุแจ้งไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าคันนั้นรอเล่มนานกว่าปกติหรือไม่นะฮะแต่ถ้าเป็นรถประมูลทั่วไปที่เป็นรถที่ยึดมาจากไฟแนนซ์อะไรพวกนี้โดยเฉลี่ยจะไม่ค่อยเกินสามสิบวันนับจากวันที่ เต็นท์เขาไปยกมือแล้วก็เป็นผู้ชนะการประมูลครั้งนั้นนะฮะก็จะไม่เกินสามสิบวันนะครับแต่ถ้ารถคันไหนเขาเข้าเต็นท์มาสักพักแล้วนะใช้เวลาในการขายสักพักจนเล่มส่งมาอะไรเนี่ยแล้วเรามาซื้ออันนั้นก็จะได้เห็นเล่มทะเบียนเลยเหมือนกันนะครับอ่าและอย่างสุดท้ายนะครับเงินสดประเภทที่สี่นะครับบางเต็นท์นั้นไม่ได้ใช้เงินทุนตัวเองในการทำธุรกิจเป็นหลักนะครับมีการกู้วงเงินมาทำธุรกิจนะถ้าภาษาทางการเงินเขาเรียก floor plan ก็คือไม่ได้ใช้เงินสดตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการกู้เงินบางส่วนมาเพราะฉะนั้นในการกู้เงินมาจากธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจรถมือสองเนี่ยจะต้องมีตัวหลักทรัพย์ค้ำประกันซึ่งทาง finance หรือธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาขอเล่มทะเบียนรถจากเจ้าของเต็นท์ไปวางค้ำประกันไว้เพื่อที่จะปล่อยวงเงินกู้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเลือกรถที่บางเต็นท์หรือพ่อค้าบางคนที่มีการกู้เงินมาจากธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีเล่มทะเบียนจริงให้ดูนะฮะแต่ว่าเล่มทะเบียนจริงเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อพ่อค้าหรือเจ้าของเต็นท์เนี่ยนำเงินก้อนหนึ่งเนี่ยไปเคลียร์หนี้ให้ทางธนาคารเพื่อจะไถ่ถอนเล่มทะเบียนออกมาให้ดูนะครับซึ่งก็อาจจะใช้เวลาล่าช้านิดหน่อยโดยส่วนใหญ่ก็ประมาณสิบห้าวันหลังจากที่เอาเงินไปชำระแล้วไม่ไม่เกินเนี้ยนะฮะหรือบางทีก็ถ้าตีเผื่อๆไปก็อาจจะสามสัปดาห์นะครับซึ่งถ้าเราไปซื้อรถกับเต็นท์ที่เขามีการกู้เงินจากธนาคารมาทำธุรกิจเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นเล่มทะเบียนโดยทันทีนะฮะแต่ถ้าทางเต็นท์ประสานงานได้ว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปไถ่ถอนเอาเงินก้อนไปไถ่ถอนออกมาเอาเล่มทะเบียนมาให้ดูอันนี้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันซึ่งวิธีการสังเกตหรือตรวจสอบความผิดปกติแล้วก็วิธีการป้องกันนะความเสียหายนะครับ ในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเราไปซื้อรถจากเต็นท์นู้นเต็นท์นี้แล้วเอ๊ะสุดท้ายจะได้เล่มทะเบียนหรือเปล่านะฮะอย่างแรกเลยนะครับพยายามอย่าซื้อรถในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดจนน่าผิดสังเกตนะครับโดยเฉพาะคันไหนถ้าถูกกว่าค่าเฉลี่ยเกินหลักแสนขึ้นไปนี่พึงระวังไว้เลยนะฮะน่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับเว้นแต่ว่ามีเหตุผลที่รองรับและฟังได้เช่นรถเคยเกิดอุบัติเหตุมารถเคยผ่านน้ำท่วมมาเคยเปลี่ยนเครื่องยนต์เคยเปลี่ยนสีหรือว่าไมล์เยอะมากๆโอเคอันเนี้ยพอจะเป็นเหตุผลที่รับฟังได้ว่าทำไมถึงขายถูกกว่าท้องตลาดมากๆนะฮะ อย่างที่สองเลยก็คือท่านสามารถให้ทางเต็นท์โทรไปสอบถามกับไฟแนนซ์ต่อสายท่านคุยเลยนะครับว่าเล่มทะเบียนนั้นปิดบัญชีจริงหรือยังอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะและอีกกี่วันกว่าจะส่งมาที่เต็นท์นะครับก็ได้ อย่างที่สามนะครับที่จะสามารถป้องกันปัญหานี้ได้ก็คือซื้อรถด้วยวิธีการจัดไฟแนนซ์ครับ <laughs> ผ่อนกับไฟแนนซ์ไปเลยปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยจะเป็นด่านหน้าเลยนะที่คอยสกรีนให้นะเพราะว่าไฟแนนซ์จะต้องมั่นใจนะว่าเล่มทะเบียนนั้นถูกต้องแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ได้แน่นอนทางไฟแนนซ์ถึงจะปล่อยเงินกลับไปให้กับเจ้าของเต็นท์นะฮะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านคิดว่าที่ผมพูดมาเอ๊ะมันยากเกินไปแล้วท่านยังกังวลในการซื้อการขายกับเต็นท์นะฮะเรามีอีกหนึ่งช่องทางดีๆมาแนะนำในการเลือกหาเต็นท์รถหรือว่าผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วที่ไว้ใจได้นะครับมีคุณภาพไว้ใจได้แน่นอนนี่นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยครับเว็บไซต์ของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท ยูสคาร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับรายชื่อผู้ประกอบการหรือว่ารายชื่อ dealer นี้เองนะฮะทุกวันนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ในสมาคมนี้โอ้โหมีผู้ประกอบการที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับสมาคมนี่มากกว่าห้าร้อยรายทั่วประเทศเลยนะฮะแต่ฟังอย่างนี้แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะว่าเต็นท์รถที่เรากำลังสนใจรถอยู่กำลังจะไปซื้อไปขายเนี่ยแล้วไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์นี้ไม่ได้อยู่ในสมาคมนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ได้แปลว่าเชื่อถือไม่ได้หรือว่าห้ามไปซื้อไปขายไม่ใช่นะครับเพราะว่าการอยู่ในสมาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นความสมัครใจของผู้ประกอบการนะฮะไม่ได้บังคับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจรถยนต์กับผู้ประกอบการรายไหนถ้าตรวจสอบรายชื่อแล้วไม่ได้อยู่ในเว็บนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับท่านยังสามารถซื้อขายได้ตามปกติเพียงแต่ว่าอย่างน้อยถ้ามีรายชื่อของผู้ประกอบการหรือเต็นท์รถดังกล่าวนะอยู่ในเว็บไซต์ของสมาคมนี้เบื้องต้นรับรองว่าทางสมาคมนี้คัดกรองมาแล้วอย่างดีนะครับแต่ละปีนี้ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะมีการไปต่ออายุใบค้าของเก่านะครับซึ่งผ่านการคัดกรองมาแล้วอย่างดีจากหน่วยงานราชการนะครับทั้งกรมการปกครองก็ดีสคบก็ดีปปงก็ดีแล้วทุกๆปีนะครับก็จะมีกิจกรรมสัมมนาอบรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัตินะครับเรียกว่าสมาชิกสมาคมทุกคนนี่เรียกว่าต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดแล้วก็ได้รับการตรวจสอบอย่างเป็นประจำทุกปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อขายกับสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนี่โอ้อุ่นใจได้แน่นอนนะครับก็มั่นใจได้เลยนะฮะว่าสมาชิกนะมีตัวตนมีหน้าร้านชัดเจนแน่นอนนะครับรวมถึง มีการผ่านการอบรมเป็นประจำนะฮะจากปปงสคบรวมถึงผ่านอบรมจากหลักสูตรการตรวจสภาพรถยนต์เบื้องต้นจากยุชคาอะคาเดมี่นะฮะเป็นสถาบันอบรมหลักสูตรการตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองโดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะหรือที่เรียกกันที่เรารู้จักกัน Good Inspection นี่ก็มาจากนี่เลยยุชคาอะคาเดมี่นี่นะครับอ่ะรู้อย่างนี้แล้วก็น่าจะอุ่นใจขึ้นมากๆเลยนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อรถยนต์มือสองได้อย่างสบายใจและทั้งงานซื้องานขายนี่ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนนะครับและนั่นก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้มาจากประเด็นในเนื้อหาข่าวนะครับขอขอบคุณรายการโหนกระแสมากๆนะครับที่นำประเด็นนี้มาออกสื่อนะฮะทางเราก็เลยหยิบจับมาเป็นประเด็นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายรถยนต์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสิบเก้า ศิลปากรรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนรู้จักอยากซื้ออยากขายส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ ของเรา แอท หนึ่งเก้า เอส พี บอกกันล่วงหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าท่านชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับคัมภีร์รถมือสองตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรจะน่าสนใจและน่าสนุกแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงคัมภีร์รถมือสองขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม